สวัสดีครับผมทินุอีสานอินดี้นะครับเมื่อนี้ผมพาพี่น้องนะครับมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติ ขุนพะวอนะครับอยู่จังหวัดตากครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศครับด้านหลังของผมนะครับเป็น วิวภูเขาท่ามกลางธรรมชาตินะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ จุดสูงสุดนะครับของอุทยานแห่งชาติขุนพะวอนะครับ พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศครับตอนนี้ครับผมยืนอยู่ บ่องร้านจอดรถนะครับ นี่ก็คือด้านหลังของผมก็เป็นบ่องสถานที่กางเต็นท์นะครับ นี่ครับผู้ใดมักบรรยากาศ นอน กางเต็นท์ อยู่ ถึงภูเขานะครับ กลับมาตรงนี้ครับ อุทยานแห่งชาติขุนพะวอนะครับทิดนุ้ยอีสานอินดี้มาแล้วครับผม ให้พี่น้องได้เห็น บรรยากาศด้านหลังผมครับ นี่นะครับ ยามมื้อเช้านะครับแต่เช้าก็สิมีทะเลหมอกนะครับอยู่ด้านหลังของผมนี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศ งามครับผมงาม พื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ของบ้านหนองหลวงนะครับ หมู่ที่3ตำบลสามหมื่นอำเภอแม่ละมาดจังหวัดตากครับ ผู้ใดสิมาก็มาเที่ยวได้ครับผม อุทยานแห่งชาติขุนพะวอเนี่ยครับก็ ครอบคลุมไป2อำเภอครับอำเภอแม่สอดแล้วก็อำเภอแม่ละมาดครับผม นี่เป็นทางขึ้นนะครับบ่องลานกลางเต็นท์นะครับหลังจากที่เขาไปติดต่อ หม่องเช่าเต็นท์นะครับติดต่อเจ้าหน้าที่เพิ่นไว้แล้วนะครับ บริเวณที่ผมยืนอยู่นี่เป็น จุดสูงสุดนะครับ อยู่ด้านหน้าของผมเป็นที่กางเต็นท์ครับผม แต่ผมจะพาย่างขึ้นไปครับ บริเวณนี้ก็เป็นที่หม่องกางเต็นท์นะครับ นี่ ด้านหน้าของผมพุ่นก็เป็นหม่องกางเต็นท์นะครับ นี่ขวามือของผมนี่เป็นบ้านพักนะครับ เขา สามารถพักได้ประมาณ10 คน 14 คน 20 คนนะครับ หลังนึงราคาบ่แพงครับ ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ 1,500นะครับเราก็จะมีเอาเต็นท์มาเองหรือว่าสิเช่าทางอุทยานก็ได้ครับผม นี่ก็เป็นหม่องกางเต็นท์ครับ ขวามือของผมนี่ก็เป็นอีกหม่องนึงครับที่ เป็นหม่องกางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวผมพาย่างขึ้นไปข้างบนครับ ตามผมมาครับผมที่นุ้ยอีสานนี่ครับ นี่ครับผมมายืนอยู่บนจุดสูงสุดแล้วครับ นี่เป็นบรรยากาศด้านล่างครับผม มองบริเวณกลางเต็นท์นะครับ บรรยากาศดีครับเมื่อคืนนี้ครับตอนนี้ ตอนเช้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถครับผม อันนี้ก็เป็น ห้องน้ำครับผมห้องน้ำรวมนะครับ เวลาผู้ใดจะมาเที่ยวนะครับเรามาจอดรถบางนี้ห้องน้ำรวมเพิ่น ก็มีไว้บางนี้แล้วก็ห้องน้ำ อยู่ในบ้านเพิ่นก็มีอีกต่างหากนะครับ นี่เป็นลานจอดรถครับผม เบิ่งวิวธรรมชาติครับ กับทิดนุ้ยอีสานอินดี้ครับผมมื้อนี้ แนะนำสถานที่เที่ยวครับ อุทยานแห่งชาติขุนพะวอครับผม ตั้งแต่ก่อนนะครับ อุทยานแห่งชาติขุนพะวอบงนี้นะครับ เพิ่นสิชื่อ อุทยานแม่กาสานะครับ แล้วก็เลยได้มาเปลี่ยนชื่อเป็น อุทยานแห่งชาติขุนพะวอนะครับ เพื่อเป็นเกียรติให้ พลทหาร ชาวกะเหรี่ยงสมัยก่อนนะครับ สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เพิ่นได้มารบกันในสงครามอยู่บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วเพิ่นก็เลยได้เสียชีวิตลงนะครับ เพิ่นก็เลย ตั้งชื่อเป็น อุทยานแห่งชาติขุนพะวอนะครับ เพื่อให้เป็นเกียรตินะครับ ของทหารกะเหรี่ยงผู้นี้นะครับ แล้วบัดนี้เพิ่นก็ เลย มีการตั้งศาลนะครับศาลขุนพะวอนะครับ อยู่ เส้นทาง ตากแม่สอดนะครับ พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็ไปสักการะบูชาเพิ่นได้นะครับ อยู่เส้นทางตากแม่สอดนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับยาม แดดอ่อนๆนะครับยามมื้อเช้านะครับกับผมทิดนุ้ยอีสานอินดี้ครับ นี่นะครับ เป็น พื้นที่กางเต็นท์นะครับ อากาศดีครับ